ตอนวันแม่
อ๋อ ไม่ไป
ไปไหม
ไปไป
แล้วก็เอามามัด
พี่ พี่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 
มาว่าจะเอาวุ้นอะวางตรงนี้แล้วก็เอาใช้พลาสติกห่อไหม
ใช่ไหมอ่ะ
ถุงไง
เดี๋ยว
ใส่ถุงก่อนแล้วก็
เหมือนเรามีเอ
ไม่
ค่อยตัด
อะเราอะ
ถุงมันหนา
เอ้าแล้วครีมมาตอนไหน
มันจะไม่ติดกับเนื้อขนมเข้าใจปะไอถุงพวกนั้นที่เขาใช้ห่อเค้กกัน
เอ้ยมันมาว่ะแนท
มันหนาแล้วตัวอย่างตัวเนื้อเค้กมันมีครีม
อ้าวเปลี่ยนชื่อกลับเป็นโอ๊บโอ๊บแล้วอะ
มันเลยติด
อืม ใช่อันนี้มันก็เหมือนกันมันติด
แต่วุ้นนั่น เหรอ
อืม คือไม่ให้ขอบมันไปโดนวุ้นน่ะไม่ไปบาดมันนะเข้าใจปะ
ไอ้เบ้กูโกรธมากกูนั่งดู
มีอะไรมาวางแทนวุ้นบ้างวะจะได้
ที่กูหายเงียบไปอะ
แต่ถ้าสองอันลองใส่สองอันดิ
เอออยากแบบกวาดไปเลยอะ
ขนมเนี่ยนะ
เออแต่ว่าประเด็นในต้องหยอดนี่แหละเออ
เท่เหลือเกินนักเลงดีๆนี่เอง
ของพี่เอ๋วนี่ 100ถึงเหรอพี่เอ๋วบอกถึงนะกุ้งจริงๆอะมันเล็กไปนะน้องเกดอยากได้มันไม่ได้
เออว่ะเออใช่
ต้องใหญ่กว่านี้อะ
รู้มันต้องใหญ่กว่านี้
เออ